สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ และสวัสดีพี่น้องอสสชาวกรุงเทพมหานครครับ วันนี้ 28 สิงหาคม 2567 ช่องปอนบ้าน YouTube มีข่าวจากธนาคารธ.ก.ส.มาเล่าให้ฟังครับ ธนาคารธ.ก.ส.ปล่อยสินเชื่อเงินด่วนคนดี พี่น้องอสมอสส กู้ได้สูงสุด 50,000 เริ่ม 9 กันยายน 2567 นี้นะครับ ซึ่ง รายละเอียดพี่น้องอสมอสสท่านใดใช้ Facebook นะครับ ให้ไปกดดูลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เราจะแนบลิงก์ข่าวของเพจธ.ก.ส. BAAC Thailand เอาไว้ ซึ่งเป็นเพจข่าวของธนาคารธ.ก.ส.ครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนั้นนะครับแต่ในคลิปนี้จะอธิบายให้ฟังก่อนดังต่อไปนี้นะครับ วันนี้ครับวันที่ 28 สิงหาคมนะครับที่เพจธ.ก.ส. BAAC Thailand นะครับ ขึ้นข่าวว่า สินเชื่อเงินด่วนคนดีอสมแล้วก็อสสนะครับกู้ได้สูงสุด 50,000 ชำระคืนงวดละ600 บาทครับ ชำระคืนงวดละ600 บาทเนี่ยทั้งเงินต้น และดอกเบี้ยนะครับ 50,000 นี่ชำระคืน123 งวด อัตราดอกเบี้ย 8% ต่อปีนะครับ หรือถ้าคิดเป็นเดือนก็ประมาณ 0.6% ต่อเดือนนะครับ ใครที่ประสงค์อยากจะขอกู้ ติดต่อธ.ก.ส.สาขาที่ท่านได้รับเงินค่าป่วยการนั่นแหละครับสาขาที่ท่านเปิดบัญชีธ.ก.ส.ที่เงินค่าป่วยการเข้าบัญชีธ.ก.ส.นั่นแหละนะครับเริ่ม 9 กันยายน 2567 เป็นต้นไปนะครับ มีหมดเขตด้วยนะครับเขาบอกว่าหมดเขต รู้สึกจะ 31 มีนาคม 2569 ครับแต่ว่าเริ่มกู้ได้ 9 กันยายน 2567 เป็นต้นไป แต่ทีนี้ฟังให้ชัดนะครับ อันนี้เป็นคนเก่านะครับ เป็นคนเก่าที่เคยกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดี 20,000 บาทไปแล้วนะครับสูงสุด 20,000 บาทไปแล้ว จึงมีสิทธิ์กู้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดี 20,000 บาทนั้นถ้าจะขอกู้ขณะนี้จะกู้ได้ 20,000 ก่อนนะครับ ทีนี้พอท่านกู้ไปแล้ว 20,000 นะครับ ท่านชำระหนี้ดี เขาจะดูว่า ท่านชำระหนี้ดีไหม ถ้าชำระหนี้ดี4 งวดสุดท้ายล่าสุดนี่ชำระหนี้ดีเขาดูประวัติการชำระหนี้ก็มีสิทธิ์ขอกู้เพิ่มได้อีกเป็น 50,000 นะครับ ทีนี้พอขอกู้เป็น 50,000 แล้วนั้น ไม่ได้ได้ 50,000 เต็มนะครับเขาปล่อยสินเชื่อมา 50,000 แต่เขาจะหักหนี้เก่า ออกไปก่อนท่านก็จะเป็นหนี้สูงสุด 50,000 เพราะนั้นคนที่จะกู้ใหม่คนยังไม่เคยกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดีมาก่อนจะกู้ได้ 20,000 ครับ ส่วนคนเก่าที่เคยกู้ 20,000 ไปแล้วและมีประวัติชำระหนี้ดีนี่แหละเขาจะให้กู้ เพิ่มเป็น 50,000 เริ่ม 9 กันยาแต่ว่าพอกู้ได้แล้วเพิ่มเป็น 50,000 แล้วนั้นเขาหักหนี้เก่าด้วยนะครับ มาดูครับหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ท่านต้องเป็นอสม.หรือเป็นอสสนะครับ โดยได้รับเงินค่าบริการเดือนละ 2,000 บาท แล้วก็โอนผ่านบัญชีธนาคารธ.ก.ส.นะครับเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขข้อ2ครับ กำหนดอายุด้วยนะครับต้องอายุ20 ปีขึ้นไป ไม่เกิน75 20ถึงไม่เกิน75ครับ คือคนอายุเกิน75กู้ไม่ได้ ต่ำกว่า20กู้ไม่ได้ครับต้อง20ถึง75เกิน75ไม่ได้นะครับ ต่อไปครับ หลักประกันเงินกู้ครับ ใช้อสม.หรืออสส ด้วยกันนี่ ค้ำ2คนนะครับ ผู้กู้กับผู้ค้ำ ต้องเป็นคนที่เคยกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดีมาแล้วนะครับ ผู้กู้ก็เคยกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดี 20,000 มาแล้วผู้ค้ำก็เคยกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดี 20,000 มาแล้วนะครับ เงื่อนไขข้อต่อไปครับ ยินยอมให้ธ.ก.ส.หักเงิน ชำระหนี้แต่ละเดือนหักจากบัญชี ที่รับค่าบริการนั่นแหละครับยินยอมให้ธ.ก.ส.หักทุกเดือนจากบัญชีธนาคารครับ เงื่อนไขอีกข้อ ท่านต้องเคยกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดีมาแล้ว 20,000 บาท แล้วก็ประวัติชำระหนี้สินเชื่อเงินด่วนคนดี4งวดล่าสุด ชำระ หนี้ดีติดต่อกัน4งวดล่าสุดดีอันนี้จะเข้าเกณฑ์ได้กู้ครับ ต่อไปครับข้อ6เขาบอกว่าวงเงิน 50,000นี่เป็นวงเงินที่รวมสินเชื่อเงินด่วนคนดีแล้วก็หมายความว่าเวลาท่านไปกู้นี่ท่านได้เงิน 50,000 50,000 หมายถึงรวมทั้ง 20,000 ที่ท่านเคยกู้ไปแล้วก็แปลว่าถ้าท่านกู้ได้ถ้าท่านกู้ 50,000 ท่านจะไม่ได้เงินกลับมา 50,000 เขาจะหักสินเชื่อเงินด่วนคนดีที่เคยกู้ก่อนหน้านี้ หักหนี้เก่าด้วย หนี้เก่าก็หมดไปท่านก็จะเป็นหนี้เพียง 50,000 นะครับ เข้าใจนะครับ รายละเอียดสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะธ.ก.ส.สาขาที่ท่านเคยกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดี 20,000 มาแล้วนะครับ หรือ ดูรายละเอียดที่เพจธ.ก.ส. BAC Thailand จะแนบลิงก์เพจธ.ก.ส. BAC Thailand ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับสวัสดีครับ